สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันในช่วงส่งท้ายปีเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมของคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วมาดูว่ากำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ผู้รับชมทั้งใหม่และเก่าคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณคนคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารักนะคะ เราเห็นแล้วเราก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อันไหนตอบได้เราก็ตอบให้นะคะ มาวันนี้ขอตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์10 ใบนะคะ10 ใบเนอะทีนี้เราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ ว่ากำลังจะเกิดสิ่งใด <coughs> มีสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นส่งท้ายปีให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์ใบแรก ว้าวหนึ่งดาบ หนึ่งดาบเป็นลักษณะของความเด็ดเดี่ยวมั่นคง ตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆไพ่ใบนี้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะผ่านไป คุณกำลังจะตัดสินใจได้ คุณจะรู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตกำลังของฉันน่ะจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้อย่างไรเนาะ คุณเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวโอ้ในเรื่องของการเงินคุณอู้ฟู่มากนะ9เหรียญ9เหรียญเป็นลักษณะของคนที่มั่งมีสีสุข มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ขอโทษนะคะ เราขอขยับกล้องนิดนึงมันกล้องมันตก การมีเงินการได้อยู่แบบสุขสบาย การอยู่หรูเขาเรียกว่าอะไรกินหรูอยู่สบายอ่ะประมาณนั้นนะ มีกินมีใช้ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานการธุรกิจ การลงทุนที่คุณอยากทำแล้วมันจะเกิดเม็ดกำไรเกิดเงินเนี่ยก็เป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเกษตรเนี่ยต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยคุณจะทำลงทุนของแบบนี้แล้วมันจะได้ผลดีเนาะโอ้ The Emperor ว้าว The Emperor เขาเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุคนที่เกิดราศีเมษก็ได้เนาะคุณเป็นคนที่ มีลักษณะของความเป็นผู้นำสูงอ่ะเป็นลักษณะของคน ชอบวางแผนเจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์มีงานที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ยเยอะเลย คุณอยากคิดลงทุนทำนู่นนี่นั่นเนาะธุรกิจการงานของคุณหรือถ้าคุณ เขาเรียกว่าทำงานที่เกี่ยวกับงานราชการนะคุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับของเป็นสูงขึ้นเป็นระดับของแบบผู้บริหารเลยนะคะ The Emperor เขาหมายถึงคนที่อยู่กษัตริย์ราชินีเอ้ยไม่ใช่ราชินีราชินีคือ The Empress นะ The Emperor เขาหมายถึงแบบ พระมหาเขาเรียกอะไรกษัตริย์อะประมาณนั้นน่ะเนาะ งานดีงานมั่นคงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถ้าเป็นในเรื่องของ เนี่ยถ้าใบนี้นะความรักของคุณนะคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเองนะคุณไม่ต้องพึ่งใครอ่ะแล้วมี The Emperor อีกคนเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวพึ่งพาตนเองได้ประมาณนั้นนะคะ ว้าวสองดาบสองดาบเป็นลักษณะของการที่มีเรื่องให้ต้องคิดให้ตัดสินใจมันเป็นเหมือนทางแยกที่คุณกำลัง เขาเรียกว่าอะไรโลเลลังเลอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะไปซ้ายหรือไปขวาดีไม่รู้จะตัดสินใจทำอะไรยังไงดีเนาะในช่วงนี้นะคะมีเรื่องให้คิดอยู่ว้าวหกถ้วยถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบเจอกับคนเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าคนในอดีตก็ได้กำลังจะกลับมาหรือมีเกณฑ์กำลังจะได้เจอกัน ในช่วงนี้นะคะ โอ้นี่อะไรคิงถือถ้วย คนที่คุณจะได้เจออาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เขาเป็นคนที่อบอุ่น มีความคิดวางแผนเขาจะมาช่วยเราในเรื่องไม่ว่าจะเป็นถ้าเราแบบติดปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ คนที่มีอายุมากกว่าเราเนี่ยเขาจะมาช่วยเขาจะมาทำให้ทุกอย่างงานมันราบรื่นขึ้นเงินมันเลื่อนไหลขึ้นประมาณนี้เนาะ เขาเป็นเหมือนคนที่กำลังจะ ไม่รู้ว่าเป็นคนที่คุณกำลังจะได้เจอนี้หรือเปล่า คนเก่า จากในอดีตของคุณเนาะ เขาเป็นคนที่อบอุ่นด้วยแหละว้าว อัศวินถือถ้วย เขาเป็นคนที่กำลังจะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเนาะคนที่ จะเข้ามา เขาเรียกว่าศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันน่ะอยากศึกษาอยากเรียนรู้อยากพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเพราะมันเป็นไพ่ถ้วยนะคะ สามเหรียญ ในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณ ยื่นกู้ อะไรไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำสัญญาการเซ็นสัญญาการลงทุนเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เซ็นสัญญาหรือถ้าคุณยื่นกู้อะไรไว้เนี่ยคุณก็ได้รับการตอบรับสัญญานั้นๆในช่วงนี้เนาะ หรือคุณอาจจะมีหุ้นส่วน เพิ่มขึ้นก็ได้The Judgment นะคะ The Judgment เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนาะคนที่แบบ เคย ทำกรรมดีไว้กรรมดีนั้นก็จะตอบเขาเรียกว่าเป็นผลตอบกลับมาหาคุณเนาะ เป็นลักษณะของไพ่ของการ กฎแห่งกรรมหรือบาปบุญคุณโทษก็ได้นะคะ The Judgment เนาะเป็นลักษณะของการ ชีวิตของคุณกำลังจะถูก ปลดปล่อยพลิกฟื้นใช้คำว่าพลิกฟื้นก็ได้หรือกอบกู้ชีวิตเดิมชีวิตเก่าชีวิตที่มันเคยดีกลับมาเนาะเหมือนมันเหมือนกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณเหมือนแบบ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากปัญหาที่มันสะสมมานานค้างคามานาน สิ่งที่คุณรอคอยตอนนี้มันกำลังจะสำเร็จแล้วเนาะ The Judgment นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินมันก็เป็นลักษณะของถ้าเราลงทุนทำมากได้มากประมาณนั้นอะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของ การรับทรัพย์สินเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินที่มาจากมรดกบรรพบุรุษเงินตกเบิกเงินเบี้ยเลี้ยงโบนัสก็ได้นะปลายปีเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นแบบโบนัสก็ได้ ว้าวสองเหรียญสองเหรียญเป็นเรื่องของการ balance การเงินให้มันสมดุลเหมือนช่วงนี้แบบมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเนาะสิ้นปีนะคะสิ้นปีก็อาจจะเลี้ยงสังสรรค์ซื้อของขวัญของฝากเงินน่ะมันมีนะมันมีเข้ามาแต่มันก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปในช่วงนี้คือเขาอยากให้คุณปรับสมดุลวางแผน ในเรื่องของการเงินให้มันดีขึ้น ช่วงนี้เนาะเงินมีอาจจะมาจาก การทำงานมีเงินเดือนประจำแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายประจำให้ต้องใช้จ่ายออกไปเช่นกันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ราศีกันลัคนากันขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆความก้าวหน้าเจอกับรักแท้เจอกับคนดีอบอุ่นใจดีคนนี้นะคะ วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ สิ้นปีแล้วเรา Happy New Year ด้วยในตัวเลยก็แล้วกันสวัสดีปีใหม่ค่ะ